É Eu ในปัจจุบันนี้ที่นี่เื่อนี้ตัวเอาไดในทาการเก่ตรด้วยเพื่ให้ขึ้นเต่าทักษะอีกนุ่นเพื่อมองชาวบานนางัวกองบกองไว้เมื่อใหเปลนการของ้อนและวให้ลูกหลานเป็นในบรรดา

ความฮอละกอวอ <coughs> ในนี้นะดีส่าหรับพวกเราสมาสิกสุกอย่างทุกทางทุกท้อนก็เขบวนการขบวนการกทอดลายเนาะซีพทอดมาจากไอซาเอือกไอไอขานก็เอือเสือก็แรงเนาะคนใ่นได้นีมาจากฝานเล็กเมืองเส้งตุงเนาะ เอเด็กเด็กเด็กเช็งกุมประเทศมะเนาะไ้ตมากันนี้เช็ตครอบครัวเราได้มากตั้งืฐานเราล่มหลงกีฬาเนาะเออเช็ดครอบครัวนี่หมายห็งคนพีไม่ขาดหลงาริ้นเล่นเตนจด้่กเกอมีจะดับมอเนาะไตรมาสันงมาแดดก่อมาย้อมจำเนื้ให้ภรรยาเนาะ คุงเก็บหลอยู่ในประเทศปรมะผมมีเงินเซ็มหั่เล็ในมือาอันนีจากหัเล็ก็มาถึงพาใส่ค่าการอินร้านอยู่บ้านนักงรในปัจจุบันนี้มันมาแล้วันเก็บตอตัวจะมีชักรนเพื่อแต่ค้าทุกคนมาละกันเป็นคนไมาจางรีร้านนี่อันนี้อาบนแห่ทำเซ็มบังไฟ ต่กี้ต่กอนบเ่จเอาไปปกับส่อเาะขาแกุ่่งาเป็นเงินเ่นี่เป็นแีุ้๊

เไหวได้ย um to nice, well ่ากจริอย่างนี้นะแต่ละรอบขอเชีญร์กันก่อนเองพี่น้องตามกุฏิรักกันไปตลอดแล้วอะไรก็ไม่เจอเในส่วนจะแกก็เฮี้ยะวะดูว่าเฮี้ทำอย่างไรถามนะถ้าเฮกี้เจอคนถามเนาะโอเคนี่เป็นตัวอย่างที่ทำให้ทิ้งช่วงเวลาขอให้มาต่อ

ที่ไหนี่นี่แหละไี่ใจพ่อชบนครับให้การครัเมียเสียงห้อเพลงกกาหอเพลงปิวัองเหลาเฮาเนาะอา้เดนห้เาเนเพวไหวเหตุใดเพลงแล้ไหวเหตุใรปห้องเัาเพ่อเขา อามีนสุบานการข้าวซาวลงเนาะอ่าแห่ตนแหกันมีพาเสร็จหลังแก้วอยู่ซื้อโคเนเนาะแสงไกลขึ้นสมัยปรอมเนาะอ่าสมัยปรอมเป็นขึ้นเตรียมขาเดินเต็มเนาะอะไรตัดใช้ข้อเก็บออกเอาปล้นเนาะพอคิดเตรียม Ô cà phê, mày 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 cà phê, không vào, phê, mày cà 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 phê, mày ตัวล <into> ูปใานเส้นเขาไปเลยนะลงแล้วเข้าไปเเลยนี่อันนี้เปนสต้นของน้อยเนาะของนอกนอยนะเรียเนาะอ่าของน้อยนเรีย อันนี้กับบงคนเขาเามาหนักยังเนาะมวลพระเทมเส้นบางั้นว่าเนาะแค่ทั้งยิงทั้งายพากันท่อให้บบให้มันเป็นขบวนขึ้นอีกน้อยน้อยเนาะเออต้มีใครเงอาเลยากันพ่อให้สดเสียงในบรรยากาศเอออันนี้เนาะหน่อยเลยพอมีเงียงียบ อามาต่กวเป็นพีเนาะมเขาไเห็นแบบนี้ตอรัล fiz yeah, so, uh, like ้านอาจจะรักษาอาลปเพีมีาไม่ไหวเนาะให้ผมเอาเอยะยันลูกหลานหลายเนี่ยโดยพใอบคเรียนเลยเนาะาให้เป็นสิ่ที่ได้รับรัเนาะ

แต่พูสิคิดยวกูสิเขีดกเออ่าสีมีไยสีมีมันใส่้วยตัเองย่เ บาดไตบาดเด้อบาดไตเชียงเอกระเสื้เเส้นซมเนาะบาดไตกมาางาัเสนตัดดินินมเนาะบาดไตขัดบาดไแน่ดีขรอนบาดเยนบาอนไปไปเฮียนไปักษาอันุักไ้เนาะบาดไตมันก็พอบางามับตัดดิดิสซมัดไเนาะอันนี้แหละสาวหนานงัวเนาะที่ได้ขึ้นได้ลำที่ได้หกษาอนุุักษ์บูนเสื้อเนาะ

ວ່າຈາກນັ້ນຍັງກອດ o ດືອດຂ້າ e ສີຖານແລະຄ້າຕັນທີ່ມາດຽວໂລນັ້ນແລ້ວທີ່ວ່າອຶມອຶມລື້ງຍິບກັບມ

ก็ที่ก uh, <ond> ๊อกฟันก๊อกอะไรใส่เหลือดีมากอ๋อเฮ้ยมอญี่ปุ่นแข่งรถเสียได้พี่น้องเลย ทุกท่านเขาจะแห่สามหอบเาเวียนไปเวียนมากัาวียหานี่สามหอบเนาะสมหีสามข้อเคยปฏิบัติกันผ่านมาเคยกะละบูซาเนาะัดบาอาหารที่าเก่

multimod <laughs> spam cơ nói loại tổ ngáo xoài loại tòm bò chắc đẹp, chắc kéo sắm đây mày ơi săn bò gãi là ta bỏ pha khám binh núi tràng đây kinh ta ghé luôn con số luôn sài kim mường can co quát bò la ถ้าอยู่นาโมยิ่งบ่มีโพเขาลากไข่ได้ที่จองใจสักเดืนสักอันสาลาบอกปานสุดแล้วก็อีว่ามาหอดนี้ขอถอยกำปอนสนุกวิ่งวอนตะนี ภาวาแห่เครื่องทานเยี่ยมหอบบัดเนะาะ6-3หลอบแล้วก็ขอเสื่อมเสื่อมสาวผู้สาส,สนิษฐกระซนเนาะหอบวันหัวบานทั้งหลายวันไต่หื่มเคียมวันไตบวันเนื้อ,อมาจากที่อื่นที่ไหนเนาะกหลังจากแห่เครื่องทานแล้วกเสื่อนันพัชทีเนาะเพื่อจะได้ ไหว้พระหักศีลนะอรับจากพู้แขกคื่อนคาแหฮต้นกระเบื้่งเส็กซื้อบานพ่อแม่เท่ากัพ่อออมจงยางโยมทั้งหลายแผ่นาันที่จังทีไหว้พระหักศีลน้อลังจานั้าโอเคใดกำเดินธี ຂອງພວກເຮົາຝັນຕາມຂັ້ນຕອນ ขอประสาสัมพันธ์ธเพื่อผู้ที่ใส่ชุดลู่ก็ใส่ชุดลู่ใส่ชุดเผาเขินเอาได้แล้วใส่แห่เขินทานแล้วเอาเขินคาน,นต้นกะระเปิกมาไว้กลาขงขบแก้วแล้วเป็นทีมไม่อยเด็ดเชิร์ญมาหลังเ,เป็นจุดเป็นจุดเนาะเสิร์ฟเด้ผมจะมีการถ่ายทอดถ่ายทำถ่ายทอดวิดีโอเนอะเอาะ ส่งไปยังกองศูนย์ของทีวีเนาะและออกข่าวแน่นอนขอเสื้อเสื้อสาวบานางวัผู้ที่ใส่ชุดใส่เครื่องหนุ่มผีเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะที่เฮาแห่เครื่องทานพอรีให้มานางเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะเพื่อจับเชือกไว้หัก